สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Minecraft Pixelmon ในคลิปนี้เราไปตามจับมิวแล้วก็โคลนนิ่งมิวทูกัน เอาจริงเลยก็ก่อนนะเนี้ยที่ผมได้บอกว่าจะมาเล่นนอกรอบ ก็มีมาเล่นนอกรอบบ้านนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เจอเลยเว้ยมิวอ่ะ คือแม่งไม่รู้จะหายากไปไหน โอกาสมันตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ย มันไม่ใช่น้อยเลยนะ ก็นั่นแหละ ระหว่างที่มาเล่น ก็มีไปทำนู่นทำนี่ทำแคมป์ไฟทำที่พักบนต้นไม้บ้างนิดๆหน่อยๆก็นั่นแหละ ระหว่างที่ทำอยู่ ก็ได้มีมิวเกิด โอ้โห พุ่งตัวเลยว่าตอนนั้นแม่ง ผมแม่งเฮ้ยดังมาก แต่ถามเพราะอะไรถึงไม่เอาคลิปนั้นมา ก็เพราะว่า <laughs> ไอ้ไฟตอนที่ผมเล่นอยู่อะแม่งดันเสีย เล่นเล่นอยู่ไฟกระตุกดับ ใช่ คือคิดว่าจะกู้ไฟคืนมาไม่ได้แล้ว แม่งช็อตสำคัญมาก แต่ถึงกู้มาได้กู้มาได้แค่ภาพแล้วก็เสียงบางส่วนจำได้ว่าคลิปนั้นประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าเกือบ สี่ ชั่วโมง แล้วคือมาดันเสียในไฟที่ผมอัดจะยาวเลยก็เลยนั่นแหละต้องมานั่งพากย์อย่างนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหมิวแม่งเกิดเป็นอะไรที่หายากมากเลยเพราะว่าแบบที่ผมใช้เมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีรูปโปเกมอนขึ้นใน map เว้ยแต่ว่ารอบนี้ก็ยังดีหน่อย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือต้องถางป่าหาเลยอะจะบอกถางป่าทั้งป่านี้ไม่เกินจริงนะเว้ยคลิปเก่ายังอยู่เลยสามารถไปหาดูได้และเห็นเลยปะใช่เว้ยคือผมแม่งจับมิวได้ภายในควิกบอลบอลเดียว โอ้แม่งคือกว่าจะเกิดแต่ก็ดีที่เกิดมาจับง่ายมากพอจับได้ก็ถ่ายรูปน้องเอาน้องมาขี่หัวด้วยโอ้เป็นไงขี่หัวแบบบลูทูธขี่หัวแบบพลังจิตอยู่ข้างๆสูงเลยอันนี้ก็พอได้มิวตัวแรกมาแล้วใช่ฟังไม่ผิดมันคือตัวแรกเพราะว่าแค่ตัวเดียวบอกเลยว่ามันไม่พอเว้ยระหว่างที่รอตัวอื่นผมมาทำศูนย์วิจัยรอจะบอกว่ามันคือศูนย์วิจัยก็ไม่ใช่ซะทีเดียวเรียกว่าเป็นห้องลับๆก็แล้วกันเพราะว่าห้องนี้ผมตั้งใจไว้เป็นโคลนนิ่งมิวทูทางลงห้องเนี่ยอยู่ตรงบันไดแต่ว่าตรงตัวห้องเลยอ่ะจะอยู่กลางแม่น้ำนี่เลยจะบอกว่าลับแต่ก็ไม่ลับซะทีเดียวตอนแรกนะกะว่าจะสร้างไว้ริมหน้าผาเว้ยคืออยากได้ศูนย์วิจัยที่แบบว่าพอนึกออกปะเป็นหน้าผาแล้วก็ส่วนหนึ่งของหน้าผาเป็นกระจกเรามองเข้าไปเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ข้างไกลจากจุดนี้แล้วก็ผมอยากที่จะรอมิวด้วยก็เลยต้องมาทำตรงนี้แทนเพื่อที่สามารถรอมิวตัวต่อไปได้ด้วยแล้วก็ระหว่างที่ทำอยู่ก็ได้มีมิวตัวเกิดโอ้บอกเลยว่ารีบวิ่งอย่างไวเลยตัวนี้ถ้าอยากรู้ว่าทำไมตัวเดียวไม่พอวะก็โคลนนิ่งต้องการมีทูแค่ตัวเดียวไม่ใช่หรอเดี๋ยวก็รู้รอดูดีกว่าซึ่งในตัวแรกกับตัวเนี้ยคือมันเกิดห่างกันไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเลยเว้ยจะบอกว่ามาถี่มากๆแล้วก็หลังจากเนี้ยก็ <laughs> หายหายเงียบไม่มาเลยและที่สำคัญเลยก็คือเจ้ามิวตัวเนี้ยผมมาใช้ควิกบอลจับแค่บอลเดียวอีกแล้วโอ้บอกเลยว่าน้องไม่ดื้อเลยแล้วก็ระหว่างทำอยู่ก็ได้เจอกับจูไคไคจูอะไรสักอย่างเนี่ยจูจูใครใครโอ้คือกูยังไม่ไปหาชื่ออีกเหรอวะเนี่ยเอาเป็นว่าไอ้ตัวนี้แหละเกิดเป็นตัวที่ผมอยากได้มาเว้ยในไบโอมนี้เราจะบอกว่าคลิปส่วนนี้อาจจะดูหลอนๆเออเออหน่อยแหละเพราะว่าเป็นส่วนที่เสียหายเราจะบอกว่าคลิปเนี้ยเป็นโอ้โหแม่งแม่งเสียหายถูกจังหวะมากเว้ยมันเสียในช่วงที่ ผมเฮ้ยดังมากเฮ้ยหลายรอบมากมันมีอะไรให้ตื่นเต้นไปหมดเลยเว้ยช่วงเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็สามารถกู้มันกลับมาได้ก็หลังที่จับตัวเมื่อกี้เสร็จก็กลับมาตกแต่งศูนย์วิจัยต่อทำจนเสร็จเลยรอบนี้ก็เป็นศูนย์ใจน้อยๆอย่าเรียกว่าศูนย์ใจเรียกว่าห้องลับๆดีกว่าผมก็ไม่เปลี่ยนทุกส่วนนะเปลี่ยนแค่ส่วนที่เป็นดินส่วนส่วนไหนที่เป็นหินเนี่ยก็จะเก็บไว้เพื่อให้มันลงเหลือความเป็นธรรมชาติซะหน่อยแล้วต่อไปเนี่ยจะเอาพวกเถาวัลย์แล้วก็ใบไม้มาตกแต่งเพิ่มด้วย ให้มันรู้สึกว่ามันเก่าๆถูกทิ้งร้างอะไรประมาณเนี้ยถ้าถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นเอาเป็นว่ารอดูดีกว่าเพราะไม่เกี่ยวมิวทูนี่แหละแต่ตอนนี้มันยังมันยังไม่เก่าไง <laughs> เรียกว่ายังไม่ได้ทันได้ใช้งานด้วยซ้ำก็เลยยังไม่เอามาตกแต่งส่วนต่อมาเราต้องมา craft ไปเครื่องนี้เลย Cloning Machine ส่วนวิธีการทำก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะแต่ค่อนข้างที่จะเยอะพอมันต้อง craft เครื่องฟักฟอสซิลมาก่อนเรามา craft ต่ออีกต่อหนึ่งส่วนพวกของเนี้ยก็เป็นของทั่วไปไม่ได้หายากอะไร Fossil Machine ก็มีสี่ส่วนพอ craft ได้สี่ส่วนแล้วก็สี่ส่วนมา craft รวมกันอีกทีนึงเอาอันแรกมา craft เป็น green tank ส่วนที่สอง craft เป็น orange tank ต่างกันแค่แร่นะที่เหลือเหมือนกันหมดซึ่งในการ craft แม่งใช้ obsidian เยอะแบบเยอะมากๆเว้ยต่อหนึ่งอันนะนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะก่อนนี้ผมได้สะสมไว้ค่อนข้างเยอะตลอดการเดินทางเลยพอรู้ว่าสักวันเนี่ยต้องมาทำเมื่อกี้ craft ท่อส่งเสร็จแล้วก็ทั้งหมดมารวมกันโอ้กว่าจะได้กว่าจะเสร็จก่อนที่บอกว่ามันไม่ได้ยากอะไรแต่มันแค่เยอะเฉยๆก็พอ craft เสร็จก็มาวางลงในห้องถ้าถามว่าทำไมต้องทำในห้องวะก็ทำข้างนอกก็ได้ปะเอาจริงนะมันทำได้แต่ว่ามิวทูเนี่ยมันสามารถบินได้ ใช่แล้วถ้าเราพลาดในการต่อสู้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็มีโอกาสที่มันจะบินขึ้นไปเลยเว้ยแต่ถ้ามันบินไกลขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะหายแล้วมันที่เรารักษาโปเกมอนอยู่ก็เลยเนี่ยทำในห้องดีที่สุดแล้วตอนนี้ผมก็ได้เตรียมทุกอย่างมาจนพร้อมก็อย่างแรกเลยคืออัพบ้าเอาไว้ช่องแรกเพื่อกำหนดนิสัยของมิวทูที่เราจะจับแล้วคือเห็นอะไรปะใช่คือแบบโอ้โหตอนทำอะไรสำคัญสำคัญแม่งต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดมาตลอดเลยนั่นก็คือบอสเมกาเกิดเว้ยแต่ว่าตัวเนี้ยผมตัดสินใจไม่ไปตีก็เพราะก่อนนะผมได้ไปตีมาแล้วแล้วก็ได้หินเมกามาแล้วด้วยไปเลยเราเริ่มเลยดีกว่าขั้นตอนก็คือเอาน้องมิวใส่ตู้รออยู่สักพักหนึ่งเครื่องก็ไม่ทำงานนึกขึ้นได้ว่าอ้าวอ๋อมันต้องใช้บล็อกแร่เว้ยสามบล็อกจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้เพชรเหล็กทองซึ่งผมลืมไปเลยขั้นตอนนี้และนี่คือช่วงข้อมูลจริงสาระจริงมันเป็นข้อมูลที่ผมไม่เคยหามาก่อนเลยเว้ยแร่เพชรเหล็กทองที่ใส่เนี่ยมันมีแต้มของมันเว้ยซึ่งตอนนั้นผมยังไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมารู้เนี่ยตอนเมื่อกี้เลยเพราะผมสงสัยว่าถ้าเราใส่เพชรสามบล็อกเนี่ยมันจะมีโอกาสมากกว่าหรือเปล่าสูตรก็คือใช่เว้ยเหล็กเนี่ยให้หนึ่ง point ทองให้สาม point ส่วนเพชรเนี่ยให้ห้า point ซึ่งหนึ่ง point เนี่ยเท่ากับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าก่อนแล้วถ้าเราใส่บล็อกเหล็กสามบล็อกเราได้แค่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเว้ยถ้าเราใส่บล็อกทองสามบล็อกจะมีโอกาสได้มิวทู ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใส่บล็อกเพชรเนี่ยจะมีโอกาสได้มิวทูถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยคือมันเยอะมากๆซึ่งเมื่อกี้ผมได้ใส่บล็อกเหล็กไปสองบล็อกแล้วก็บล็อกทองหนึ่งบล็อกก็นั่นแหละได้เป็นดิสโตไปที่ร้อยโอ้ผมได้ต่อสู้แล้วก็จับมันไม่ติดใช่เว้ยก็เพราะว่ามันได้เกาะบ้านผมแล้วบ้านผมมีแค่ท่าเดียวคือท่า teleport แล้วมันก็ได้ teleport หนีไปเลยแล้วก็ตัวที่สองของเรา คือขอตัวอะไรก็ได้ที่หางสีม่วงๆตัวสีขาวๆใช่เว้ยอะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงอะดิโตโอ้แม่งเอ้ยแล้วคือเราไม่สามารถจับดิโตด้วยนิสัยที่เรากำหนดได้เว้ยเพราะว่านั่นแหละมันจะหนีเอาจริงมันก็มีโปเกมอนตัวอื่นนะที่มี ability synchronize แต่ก็นั่นแหละหาค่อนข้างยากถ้าเทียบกับอับบาซึ่งตัวนี้ผมได้จับติดมาแต่ก็นิสัยไม่ไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วก็การโคลนนิ่งครั้งที่สามของเราก็คือมิวหนึ่งตัวเนี่ยสามารถโคลนนิ่งได้แค่สามรอบเว้ยก็ถ้าเกินสามรอบแล้วก็จะไม่สามารถโคลนนิ่งได้เลยนั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่ควรมีมิวแค่หนึ่งตัวเอาจริงมันตัวเดียวก็พอแหละนะถ้าเราใช้บล็อกเพชรแต่คือไอ้นี่แม่งไม่รู้ไงตอนนั้นน่ะแล้วประเด็นเลยคือผมไม่ใช่คนที่โชคดีอะไรขนาดนั้นแต่รอบนี้ก็ได้เป็นดิโตอีกแล้วถามว่าไอ้ตัวเนี้ยมีประโยชน์ยังไงวะเอาจริงนะมันค่อนข้างมีประโยชน์นะสำหรับการผสมพันธุ์โปเกมอนเพราะตัวนี้แบบหายากๆเลยนะมันสามารถใช้ตัวนี้แทนเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ได้บอกเลยว่าโคตรดีแต่ประเด็นเลยคือตอนนี้เราไม่สามารถหานิสัยตามที่ต้องการได้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรื่องผสมพันธุ์ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเพราะบอกเลยว่ายาวมากเรื่องนี้รายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะเต็มไปหมดไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าอะไรนะเพราะตอนเนี้ยบล็อกเหล็กผมแม่งหมดเลยเว้ยผมเลยใช้บล็อกทองสามบล็อกเลยโอ้ จะบอกมันคือการลงทุนเหรอไม่ใช่พอบล็อกเหล็กหมดมากกว่าก็นั่นแหละต่อให้ใช้บล็อกเหล็กหรือบล็อกอะไรก็ช่างเหอะถ้าแม่งดวงซวยอ่ะแม่งก็เป็นดิโต้เหมือนเดิมแหละโอ้โหนี่คือสี่รอบนะเว้ยเริ่มมิวตัวที่สองนะและรอบที่ห้าบอกเลยว่าถ้ารอบที่ห้ารอบที่หกไม่ได้เนี่ยยากเลยเว้ยเพราะว่าเราจะต้องหามิวตัวใหม่ซึ่งมันมันยังไม่เกิดเลยรอบนี้ผมได้ใช้บล็อกทองอีกสามบล็อกรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยเว้ยที่ทำบล็อกเหล็กหมดเออเพราะถ้ามีบล็อกเหล็กเนี่ยผมคงใช้บล็อกเหล็กก่อนและในที่สุดโอ้แม่งตัวที่รอคอย ก็มาจนได้มิวมิวทูของเรานั่นเอง และน้องก็ได้โตขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆจนจนมันใหญ่เกินกว่าที่ตู้จะรองรับไหวแล้วมันก็แหกตู้มาเลยก็เหมือนเดิมว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆผมมาได้เช็คโปเกมอนแล้วก็เริ่มต่อสู้ตอนที่ต่อสู้มิวทูเนี่ยผมค่อนข้างที่จะรอบคอบเลยเว้ยเพราะว่าต้องนับท่าทุกท่าการต่อสู้มันเลยต้องดูว่าท่านั้นมันมี recoil หรือเปล่าพอแล้วผมตีเลือดเหลือหนึ่งแล้วมี recoil บอกเลยว่าแม่งจบสิ้นแล้วถ้าผมไม่นับท่าโจมตีและท่าโจมตีหมดเนี่ยมันก็ใช้เลือดตัวเองโจมตีแล้วไม่ได้ตายเหมือนกันแล้วถ้ามิวทูตัวนี้ตายหมายความว่าไงหมายความเราต้องหามิวใหม่เท่านั้นยังไม่พอเว้ยเรายังต้องหาวัตถุดิบทำตู้อีกโอ้บอกเลยว่าอีกยาวอีกยาวมากๆผมได้ต่อสู้ไม่เรื่อยจนมันเลื่อนเหลือหนึ่งแล้วก็ใช้ Fast Ball จับแบบรัวๆเลยพูดตรงว่ามิวทูเนี่ยใช้ Fast Ball จับค่อนข้างง่ายนะอาจจะเพราะว่า speed มันเยอะมากๆด้วยแหละมิวทูเป็นตัวนึงที่ผมไม่ค่อยชอบหน้ามันสักเท่าไหร่ถ้าถามเพราะอะไรก็เป็นเรื่องของความทรงจำอ่ะเออผมเคยเล่นในเซิร์ฟใช่ไหมอย่างที่เคยบอกไปแล้วคือสมัยนั้นอ่ะแม่งก็เทพ gen สามกับ gen หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากๆแต่ที่ฮอตฮิตเดียวเขาเพื่อนเลยก็คือไอ้มิวทูแหละแม่งคืออะไรๆก็มิวทูนึกออกปะอะไรๆก็มิวทูจนผมรู้สึกว่าโอ้โหไอ้นี่แม่งแม่งน่าเบื่อว่ะเออประมาณนั้นเลยนะแต่ถามว่าตัวผมมีหรือเปล่าก็มีเหมือนกัน แต่ผมเป็นคนหนึ่งในเซิร์ฟที่เล่นแล้วแบบว่าใช้ตัวนอกกระแสเออตัวที่เขาไม่ค่อยได้เล่นกันชอบหาตัวแปลกๆมาใหม่มาตบเทพเออมันรู้สึกว่ามันสะใจดีนะไม่ได้บอกว่าเอ้ยตัวกูแม่งตัวกระจอกนะแต่ตบมึงได้ประมาณเนี้ยเออก็จับอยู่สักพักหนึ่งไม่นานมากตัวนี้สุดท้ายก็จับติดบอกเลยว่ามือไม้นี่สั่นเลยอะและนี่คือสภาพตู้ที่มิวทูได้ทำลายออกมาและนี่แหละคือเหตุผลที่ผมตกแต่งห้องเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเก่าๆมันเป็นซากสิ่งก่อสร้างก็พอไอ้ตู้นี้เลยอารมณ์แบบห้องวิจัยร้างที่มีประวัติอะไรประมาณนั้นซึ่งตอนที่ผมจับมิวทูได้ผมรู้สึกว่ามิวทูของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่เล็กนะเว้ยแต่ว่าผมไป search Google มาดูแล้วก็คือขนาดประมาณนี้เว้ยเป็นขนาดจริงของมิวทูถ้าถามว่ารู้ได้ไงนี่เลยโอ้โหแม่งมิวทูมันสูงประมาณเจ็ดฟุตส่วนคนเนี่ยสูงประมาณ ห้าจุดห้า ถึงหกฟุตซึ่งขนาดความสูงก็จะต่างกันไม่มากเอาจริงนะแม่งก็รู้สึกว่ากำลังพูดปลอบใจตัวเองไงไม่รู้ว่ะเพราะขนาดมิวทูที่ผมจับได้คือขนาด small เออน่ายังไงมันก็ขนาดใกล้เคียงกับความเป็นจริงวะแล้วผมรู้สึกเลยว่าคลิปนี้มันจะสั้นเพราะไฟมันเสียแล้วผมต้องมาพากซึ่งมันก็ต้องตัดส่วนที่แบบว่าไม่ได้สำคัญออกไปเยอะใช่ปะผมนี่มีแผนว่าจะเก็บ อี วี เจ้าสี่ตัวนี้แหละไฟก้อนไคโอกามิวทูแล้วก็เจ้าลิงน้อยเพราะเป็นสี่ตัวที่มีแววว่าจะได้ใช้เยอะมากที่สุดแหละในโปเกมอนที่จับเข้ามาใหม่ๆนะโหคือผมแม่งพูดตรงนะทุกคนว่ากว่าจะเป็นคลิปนี้ได้แม่งผ่านอะไรมาเยอะมากแม่งโคตรลำบากเลยยีก็ อย่างที่บอกไปว่าไฟเสียก็คือเล่นๆอยู่ก็ผึบไฟดับแล้วก็นั่นแหละ ก็สามารถกู้มาได้ระดับหนึ่งระดับหนึ่งที่แปลว่ากู้ไม่ได้แค่ภาพอะนะเอาจริงภาพนี่แม่งโคตร slow เลยผมมาเพิ่ม speed เองด้วยมันถึงจะค่อนข้างจะสมบูรณ์อย่างที่เห็นเลยก็ต่อจากเมื่อกี้เลยเราจับมิวทูได้ใช่ไหมบอกเลยว่าตัวนี้มาดู ไอ วี ก่อนดีกว่าไม่แน่ใจว่าได้ดูไปหรือยังแต่ลืมไปแล้วมัวแต่วุ่นๆเรื่องไฟโอ้โห ค่อนข้างดีนะเพราะว่าสายที่เราใช้เนี่ยคือ Special Attack กับ Speed ที่เหลือแม่ง <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าสายอื่นเราไม่ได้ใช้อืม หรือเปล่าเราจะมาเก็บ อี วี ด้วยเออนี่เลยตัวที่มาเก็บ อี วี กันมีทั้งหมดสี่ตัวก็เก็บ อี วี สี่ตัวส่วนเทพพวกนี้ก็ดูทรงแล้วน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ว่ะส่วนตัวที่จะได้ใช้บ่อยเลยก็คือนี่เลยสองตัวนี้อาจจะได้ใช้บ่อยกว่าเขาไปเพราะฉะนั้นแล้วเราเอาของไปเก็บบ้างแล้วก็ไปกำไรเก็บ อี วี ดีกว่าอันนี้ต้องมีหนึ่งตัว เก็บ speed หนึ่งตัวแล้วก็เก็บ Attack หนึ่งตัวอีกตัวนึงต้องเก็บ speed เหมือนกันปะเออใช่หรือเปล่าวะตัวนี้เล่นสาย Attack ใช่ไหมเอามาก่อนอันนี้เก็บ Attack อันนี้เก็บ Speed อันนี้เก็บ Special เออเดี๋ยวเราเก็บ speed เราเก็บ Attack สองตัวเลยดีกว่านะไปเลยนี่เลย ดูเดี๋ยวว่า ไอ วี ของเราเป็นไงบ้าง ไอ วี เอส หนึ่ง อู้ถือดีตัวหนึ่งมันดีอยู่แล้วแหละตัวที่สองนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรมันมีประโยชน์อย่างแน่นอนตัวที่สามตัวที่สี่นี่ถือดีจัดแล้วก็ดีดีสำหรับการจับครั้งเดียวนะนี่คือผมจับครั้งเดียวได้คือได้ดีขนาดนี้นะคิดดูเหอะเจ้าลิงลิงน้อยเดี๋ยวเรามาเช็ค ไอ วี อี วี ก่อนว่าแต่ละอันมีผิดพลาดตรงไหนบ้างเนี่ยคือเหตุผลที่ผมไม่อยากตีโปเกมอนมั่วเลยนี่ก็คือเห็นปะ อี วี ช่องสอง มันมี Attack กับ Defense เพิ่มเข้ามาเว้ย เพราะว่าผมไปตีโปเกมอนป่ามา มันก็เลยนั่นแหละ ได้ อี วี มามั่ว ไปเลยไม่เก็บ อี วี เลยดีกว่า ก็สถานที่เราจะไปเก็บนั่นก็เหมือนเดิมเลย มา มาที่เรือแกงพม่า เราจะตัวไหนเปิดดีวะ ตัวนี้ไหวไหมเนี่ย เราเอา เอาน้องน้องไก่ เราตัวเดิมแหละ เอาหม้อทอดดีกว่า เออ เอาหม้อทอดสู้ดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ต้องไปเอาเอคีอ๋อ นี่ไง มีมา มีมา โอเค เปิด เราเก็บพร้อมกันสี่ตัวไปเลย อี วี เป็นไง โคตรโหด เก็บพร้อมกันมัน ไปเลย ก็เหมือนเดิม ถ้าใครอยากรู้วิธีการเก็บ อี วี อย่างละเอียดเนี้ยก็ในคลิปของการเก็บ อี วี เก็บเลเวล สามารถไปดูได้นะ อันนั้นคือละเอียดจริง อันนั้นเก็บพร้อมกันหกตัวเลย โคตรตึง ไม่ใช่หกดิห้าตัว โอ้โห ก็แค่ตัวแรก น้องลิงของเรา ก็พัฒนาร่างไปร่างที่สองโหน้อง น้องตัวค่อนข้างใหญ่เนี่ย <laughs> อุ้ยใหญ่ใหญ่จริงอุ้ยลิงตัวนี้ใหญ่ เผลอๆในอนาคตนี่ใหญ่กว่ามิวลีปะเนี่ย ไปเลยเพราะฉะนั้นเราไปอย่างรวดเร็วเลยกันทุกคน เพื่อเป็นการเสียเวลา ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ จะนานแค่ไหน เพราะว่าผมเล่นไปค่อนข้างหลายชั่วโมงเลย แต่ก็แหละ มีทั้งไฟเสียแล้วก็ไฟดี ส่วนใหญ่ก็เป็นการเอามาพากย์มีเออ มีช่วงในท้ายที่พูดไปบ่นไปเล่นไปไปเลย อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็เก็บ อี วี หลายตัวตันแล้วสายหนึ่ง เพราะว่าเราต้องมาเอาเบอร์รี่แก้ อี วี ที่นี่ มาดูก่อนว่าตัวไหนต้องแก้บ้าง ตัวที่หนึ่ง ตัวแรกไฟก้อน ตัวนี้ต้องต้องแก้สาย เอช พี เอามาสองอัน สามอัน นี่อาจจะต้องแก้เยอะหน่อย เพราะ เอช พี นี่ไม่ไม่ได้ใช้เลย ส่วนตัวที่สอง Attack กับ Defense เดี๋ยวต้องเก็บ เอช พี ไปเยอะเลยเว้ย เพราะว่า เอช พี ต้องไปแก้ในอนาคตด้วย เพราะว่าโปเกมอนที่เราตีมันให้ เอช พี ไง ซึ่งเราไม่ต้องการสักเท่าไหร่ โอเค คือโปเกมอนเราแม่งเล่นแบบสาย speed โจมตีแทบทุกตัวเลยอะเซตเนี้ยสี่ตัว นี่ไง ท่าของไคโอก้าให้ดูปั๊มมาแล้ว บอกเลยว่าร่างนี้โคตรเท่ เป็นร่างที่โหทำให้ผมหันมามองลิงไฟเลย อย่างที่บอกร่างนี้แม่งอยากกับหนุมานดิโคตรเท่เลยคือตัวยังใหญ่ เฮ้ยตอนนี้ก็เก็บครบทุกตัวแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือมันมีผลแค่นี้แหละ ก็คือ สี่ เอ วี เท่ากับหนึ่ง stack ใช่ไหม อันนี้คือครบครบหมดแล้ว ส่วนไอ้เศษสองเนี่ย อันนั้นคือไม่จำเป็นเลยทุกคน ฉะนั้นแล้วเรามาจัดทีมกันดีกว่าว่าเจอตัวไหนเข้าทีมกันบ้างตัวที่อยากเข้าทีมนะ ก็คือฝ่ายกอนเว้ย ถ้าแบบถ้ามองเรื่อง ถ้าตัดเรื่องคำว่าประโยชน์ออกไปนะ เอาจริงไฟก็แม่งประโยชน์น้อยมากสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นไม่รู้แต่สำหรับผมแม่งประโยชน์น้อยมาก แต่คืออยากเข้าทีม เพราะมันคือตัวจะบอกว่าตัวในความทรงจำก็ว่าได้ เออแล้วสำหรับคนอื่นนะตัวในความทรงจำของคนอื่นคือตัวอะไรบ้าง มิวทูนี่เป็นตัวในความทรงจำอีกตัวหนึ่งนะ สมัยที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์นู่นเลย ก็เป็นตัวที่เขาฮิตฮอตฮอตฮิตกันมาก เพราะว่าเทพเนี่ยมันเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน้อย คือ gen ใหม่ๆยังไม่มีเข้ามา ฉะนั้น gen สามนี่ฮิตมาก gen หนึ่งถึง gen สามเป็นฮิตมากๆ ต่อไปก็ลิง ลิงนี่เท่ เพราะความที่ล้วนส่วนแคลก้าก็สามารถมาใช้จริงแหละเออก่อนนี้คือไม่กล้าไปตีตัวนู้นตีตัวนี้เพราะว่ากลัว อี วี มันมั่วต่อไปตัวนี้มีประโยชน์มากตัวนี้ก็อยากเอามาเก็บเลเวลเหมือนกันเออ ต่อไปก็ไก่ไก่ไฟของเราเป็นโปเกมอนเริ่มต้นซึ่งต้องมีอยู่แล้วอันนี้ตัวที่คิดจะเข้าทีมหลักตัวนี้ก็มีประโยชน์อยู่นะเอาจริงก็เอาจริงไม่ก็มีประโยชน์ทุกตัวเออก็ประมาณนี้แล้วกันตอนนี้ทีมของเรามีแค่นี้อยู่ ยังไม่คิดจะไปสู้กับใครด้วยเพราะว่า ยังอ่อนหน่อย เลเวลโปเกมอนของเรายังน้อยอยู่น้อยมากๆไหนมิวทูของเราดูที่เป็นตัวที่ หูหูขี่คอเลยแบบไม่ขี่แบบบลูทูธเหมือนตัวอื่นนะทุกคนอันนี้เลยตัวนี้ขี่ค่อนข้างสมจริงนะขี่คอเลย <laughs> เฮ้ย โอเคเยี่ยมโอ้โหแม่งเอ้ยคือ กูไปกดชิปทำไมครับเนี่ยงงเลยดิงงเลยดิว่าใครแม่งตกมาจากฟ้างงเลยงงเหมือนกันแม่ง โอ้เจ็บจึกไม่ใช่เจ็บจึกตายเลย เจ็บจนตายทุกคน โอ้ มิวทูบอกว่ามันเรื่องของมึงไหมอะไม่เกี่ยวกูเลย กล่าวจะกดลงไงเออแต่เหมือนมิวทูนี่ขี่ค่อนข้างช้าปะเออ รู้สึกไปเองป่ะหรือมันขี่ช้าจริงๆวะ เอ้ยแต่มันมันช้าจริงเนี่ยมิวทูอ่ะดูดิเอ้ยคือคือบินช้ามากเว้ย อาจจะเพราะว่าบินด้วยพลังจิตหรือเปล่าก็เลยแบบช้าๆเออใช่ช้าจริงทุกคนเนี่ยดูดิเฮ้ยมันช้ามากนะ แต่ว่าขึ้นลงนี่ไวไวมากแต่ตอนนี้เนี่ยช้าจัด ไม่เป็นไร เพราะเราไม่คิดว่าจะเอามิวทูมาขี่เลยใช่ปะล่ะเออ คือผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ตัดมาแล้วมันจะนานแค่ไหนเว้ยเพราะว่านั่นแหละไฟมันเสียผมเลยต้องมาพาก พอมาพากเนี่ยคลิปที่เล่นไปอ่ะมันก็จะแบบ จะดูเหมือนเหมือนมันสั้นอ่ะคือเอาจริงมันก็ไม่ได้สั้นนะแต่ว่าการที่ผมพากอ่ะคือมันก็มีแต่เนื้อหาสำคัญใช่ไหม มันเลยทำให้คลิปมันสั้นโหแต่ แล้วคือเรามาดู ที เอ็ม เพื่อจะใส่ให้กับโปเกมอนของเราซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีอันไหนน่าใส่ให้เลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อตกใจคิดว่าถ้า Earthquake หาย ถ้า Earthquake หายนี่คือไม่ได้นะท่านี้ดีจัด Thunder Punch หรอไม่มีท่าสำหรับ Special Attack เลยทุกคนมีแต่ท่าท่าโจมตีปกติเดี๋ยวลองบินไปดูหมู่บ้านใกล้เคียงไหมว่าแบบมี ที เอ็ม ขายหรือเปล่านี่เลย ยิมน้ำของเราแล้วคือข้างมี biome เห็ดด้วยนะเออเราไปเที่ยว biome เห็ดบ้างปะเผื่อว่ามีตัวอะไรน่าสนใจแต่จำได้ว่าว่ามีตัวหนึ่งนะเป็นตัวมังกร ตัวหาค่อนข้างยากด้วยโอ้โหลุงลุงไม่มีอะไรขายเลยเหรอ ที เอ็ม ไหมนะโอ้โหมี ที เอ็ม จริงด้วยโซลาเบดดีป่าวะไม่น่าดีเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยมีอะไรแล้วว่า เหมือนพวก ที เอ็ม นี่จะรีจะมีวันรีนะแบบว่าวันนี้ขายอันนึงอีกวันนึงขายอันนึงเงี้ย เดี๋ยวไปว่าคอยไปดูวันอื่นแล้วกันโอ้โหแล้ว biome ไม่เห็นนี่เป็น biome ที่ค่อนข้างใหญ่ด้วย แต่ได้แบบบินโฉบๆมาหน่อยเดียวมีคีจะเข้ามานะ แต่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยข้างหลังก็มีโปเกมอนเห็ดเฮ้ยอะไรอ่ะปลาหมึกเห็ดเหรอเห็ดปลาหมึก เฮ้ย มันคือเห็ดหรือมันคือปลาหมึกวะมันเดินได้ด้วยมันมีขาอุ้ยน้องน่ารัก <laughs> มีตัวนี้จับอีกอันนี้เป็นนกตัวนี้เหมือนว่า biome plant ก็มีปะเออมันมีตัวหนึ่งอ่ะที่แบบว่าเกิดเกิดช่วงตอนตอนใกล้จะมืดช่วงพลบค่ำอ่ะเออช่วงค่ำๆหน่อยเออมีเห็ดเกิดคือ <laughs> biome เห็ดก็ต้องมีเห็ดเกิดปะวะ ไหนวะเห็ดของเราตัวนั้นเป็นตัวมังกรเว้ยมังกรหนวดเฟิร์มๆเลยแต่ยังไม่เกิดแต่ว่าใกล้ถึงเวลาเกิดแหละไม่แน่ใจว่าเกิดยากหรือเปล่าแต่เหมือนจะเกิดยากอยู่นะเอาเป็นว่าถ้า อี พี นี้ไม่เจออาจจะหารูปขึ้นให้แล้วกันจะได้นึกกันออกหุยวันนี้มีตัวนี้ด้วยอ่ะทุกคน ตัวนี้โคตรเก่ง เก่งมากตัวนี้ก็คือถ้าใครเคยสู้กับยิ้มพืชเนี่ยต้องโดนมันตบมั้งอ่ะ <laughs> เราควรจับดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่จับดีกว่าว่ะเพราะว่าเราไม่พร้อมจับเราไม่เอาซาเชียนใส่มาด้วยก็คือเราไม่ได้เอาไม่ได้เอา พี ซี มาด้วยประเด็นอะเปลี่ยนนิสัยโปเกมอนไม่ได้หุย เฮ้ยมันคือหมึกร่างสองเหรอ หมึกเห็ด หมึกเห็ดร่างสอง วิเท่ดีว่ะสีดำอ่ะ ที่ชอบอ่ะ โหจริงน่าจะมีโปเกมอนสักกี่ตัวที่ร่างปกติร่างเดิมๆร่างธรรมดาเลยเป็นสีดำเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เท่จริงแต่เหมือนตัวที่เราตามหาอยู่จะยังไม่เกิดว่ะถ้าตอนนั้นเกิดนี่คือต้องจับอย่างแน่นอนเลยเหมือนเป็นตัวไฮไลท์ของที่นี่เลย เป็นมังกร มังกรชอบเด็กดีโอเคทุกคนคลิปนี้ผมต้องขอตัดจบไปที่ก่อนดีกว่าเพราะว่าคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วสำหรับมิวทูพูดตรงนะกว่าจะมาเป็นคลิปนี้ผ่านอะไรมาเยอะ <laughs> ทั้งป่วยทั้งไฟเสียทั้งไฟดับแม่งเอ้ยอยากให้ผมไปจับตัวไหนไปหาตัวอะไรเนี่ยก็สามารถเม้นบอกกันได้นะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปถัดไป เฮ้ยทำไมเชลเดอร์เป็นหอยดำวะเฮ้ยทำไมมัน สีดำอ่ะไอ้อันนี้คือไม่เคยเห็นจริงอะไรวะเนี่ย เอาว่าจับไปก่อนแล้วกัน